เอาสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งนะครับ ครับสวัสดีพี่ยังเป็นเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับเจ้า Kubota DC เจ็ดสิบผัด รถรองกระสอบ ไอ้หนุ่มปากโต ขยายปากสามเมตรครับสามเมตรแท้ๆปากเลดข้อเลดเกี่ยวดังข้อสปริงครับนี่คือถือว่าเขาเอ่นว่าอย่างอะเลนข้ามรุ่น ถ้าเป็นผู้สาวกะแบบ ตัวเล็กๆสเปคห้าร้อยซีซีนะ โอ้ยผู้ตรงเขานี่บ่ข้าวเดียวดึงมัดดึงมัดเลยครับ ปากใหญ่กว่าร้อยห้าปากใหญ่กว่าร้อยแปดปากเท่าร้อยยี่สิบ เออเฮ้ย โอ้ ไปดีไปดีครับนี่ ไม่ได้เร็วนะครับ ไปแบบพอดีพอดีละเบิ่งจากในกล้องนะมันไวแห้งนะ แต่ว่าถ้าเอาสายตาเบิ่งกันมันก็เล่นปกติซัมโมนี่แหละครับ ตู้ก็ยกแค่สองนิ้วนะครับผมไม่ได้ยกสูงนะ อือ ปาก หน้าวิน้ำเลี้ยวยากเล็กน้อยครับ ทีดินเนี่ยนี่มันเลี้ยวว่าตีงเด้ เออข้าวเดียว เต็มถาดเต็มถาดเลยเว้ย ว่า แน่นอนครับแต่ว่าแบบใหญ่ โอ้ยขาดลาดออกสองข้าง โอ้ เอ้ย สุดยอดแต่ว่า แจ๋วแจ๋วไอ้มัมแบบดี ผู้ตรงนี่ล่องจากรถมาได้เลยล่องที่เต็มรถนะข้าวเดียว พูดเบิ้งปากที่เหรอ ไผหายใหญ่กว่านี้บ่ครับ เราลงไปอวยรถซื้อๆได้ จอดเอาเขาลงซะก่อน อู้คักหลาย ใช่ก่อน โอ้ย <laughs> โอ้ นี่ว่าทะเบียนผมรถถอยได้ โอ้รถฟ้าวก็คนต้นถอยไปเลย อู้แน่นอนเถอะวะ ปากบางใหญ่เอาเอาให้เบิ่งกะคักนี่ มันออกคางมานี่สูสีกับปากเรือมร้อยหาที่มันออกจากข้อเลยเด้แล้วทั้งบุญอีกออกเลยถาด ห้องเข่าไปเลยนะแบบใหญ่ สุดละโอ้ สุดๆกับขั้นนี่ หนึ่งในตะการ ไว้ไผทอละเว้ยเพราะว่า อู้ผ่านเถอะวะ เขาเบิ่งให้เด้อครับ มันก็ บ่เหียบ่ห่วยเด้มันก็ออกปกติคือหมู่นี่เด้ นี่แต่เขารีบส่วนใหญ่ น้อยแล้วก็กินเขากันเนาะแล้วสิเฮ็ดเขาเขาเหียจังได อู้แน่นอนครับ ทางเขาหน้ามีโกกอยู่ค่ายหลายแนวสิบ่ได้คอยแหง่ไปบ่อย
เขามา เขามา
<laughs> เขาว่าเจ้าคือเขาว่าวิทย์เขาว่า
เฮ้ยเพื่อนของเพื่อนนี่ว่ะ เติงเติงเติงเขามาเลย
เฮ้ย สามเมตรเนาะ
เบรกกระเบิด เบรกเลี้ยวข้างซ้ายเบิด แต่มันบ่อยากหมุนตามใจ
ไปพ้อขี้ตมไข่ไหมเนาะหันจันรถ
เนี่ยละหมุนติวเลยนะ
<laughs>
คือถ้าโคตร
พ่อเนี่ยอันเปิด
ครับ ของเจ้าของบ่ได้เอาบอกเขาจะมาเกี่ยว
อืมบ่บ่อ้ายมันบ่มีแนวเกี่ยวเด้แถวบ้านผม
อยู่ซื่อได้ก่อน
อยู่แถวบ้านหนองแต้
ผมมาโซนนะพี่เออ
รถ มันจั่งใดบุ
เจ้าน้อยพี่บูแตกกันมาพี่ มาพี่มาตัดแซวซะ
นาบ่ค่อยหลายแถวนั้นผู้ละสามสิบไร่ ซาวกว่าไร่
อืม
ผู้ละสิบกว่านี่ละหลาย กระจอกกระแจกติ ออกมาคือสิบ่พอค่าลูกปืนมันดอกอ้ายข้อยว่า เกี่ยวข้าวสี่มื้อห้ามื้อเนาะ
โอ้ยแต่คือถ้าพี่บูลก็เป็นตาย่านพะโล้เว้ย
ห่วยคันมันมาลงแถวหน้าปีบ้านเฮามาหลายปานนี้บ่จักแนวเฮ็ดเด้เนาะ
เสียนจับ
<laughs> สองมื้อมิดสิดีเด้อ
สิได้ผู้ใหญ่บ้านมาแล้วประกาศอยู่ไว้
ห้ามเข้าห้ามเข้าว่าซั่นเด้เนาะ
แม่น